ตี 2อะกลับมาจน3เกือบ3 โมงเช้านะตรงกับที่เขาโทรเลยเห็นป่ะวันนี้ผู้ใหญ่แกก็บอกตรงกันเลยที่เขาสงสัยอะเห็นป่ะไปทำไมวะไปสองพ่อแม่ไปสองผัวเมียไปทำไม
ไม่รู้เขาก็
อืม
อย่างนั้นแหละมันก็จริงเขาไปจริงตี 3เขาไปสองพวกเมีย
อืมอืม
มีคนเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังอยู่
นั่นเล่าให้ผู้ใหญ่ฟัง
ไม่ตอนนั้นผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายก็เล่าให้ผู้ใหญ่ฟัง
เออ น่าเป็นคนเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังวันนี้แล้วก็เฮ้อ เป็นอย่างนั้นเหรอ มีอย่างนี้ด้วยเหรอแล้วแกผู้ใหญ่แกก็บอกว่าก็เขาก็ขับไล่กันนี่เป็นผู้ใหญ่แหละไปโกงเขาน่ะ ใช่ป่ะแม่บ้าน
ค่ะ
นั่น
ติดถนนเลยนะตั้งแต่เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
เหรอเป็นถนนไล่เลยเหรอ
ติดถนนไล่เลยไม่ให้รถผ่านเลยมองจริงๆก็เลยได้ออก
อุ้ยอุ้ยเอาจริงเอาจังนี่แบบบ้านกกอกก็ไม่ธรรมดาเว้ยขับไล่เลยเหรอ ไม่ได้น้องเป็นคนคนหนึ่งเป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วไปฆ่าน้องแบบนั้นน่ะฆ่าอย่างเหี้ยมโหดน่ะ
บางทีเราก็คิดสงสัยพ่อแม่น้องนะบางทีอะไรเขาพูดโกหกเขาสมองเขาปวดหัว
แม่บ้าน
ค่ะที่ข่าวเขาออกมาค่ะไทม์ไลน์ของลุงพล7 นาทีนี่เขาทำอะไรได้บ้างอะคะ
เพราะก็7 นาทีมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับถ้าเป็นผมก็เข้าห้องน้ำก็หมดแล้ว
<laughs> อืมเพราะไทม์ไลน์หนูก็สงสัยจี้ไทม์ไลน์กันแล้วก็คือแค่7 นาทีอย่างผู้ใหญ่พูดอะนะคะ
ครับจากบ้าน ลุงพลไปบ้านแม่น้องก็ไม่ได้ใกล้นะ300 เมตรถ้าเดินไปก็5-6 นาทีก็หมดละ
300 เมตรเลยเหรอคะ
ครับ
ก็เห็นจี้กันเรื่องไทม์ไลน์หนูก็เลยสงสัยว่าอะไร เราติดตามข่าว ฟังข่าวแต่ก็ไม่เท่ากับฟังคนจริงที่อยู่ในพื้นที่เหมือนอย่างผู้ใหญ่ใช่ไหมคะที่อยู่ในเหตุการณ์อยู่ในพื้นที่
ครับครับ
แล้ววันนั้นที่ข่าวมาว่าเขาไปนครพนมจริงไหมคะ
อันนี้ก็ บางคนก็ว่าจริงบางคนก็ว่าไม่จริงนะแต่ที่จริงก็ ไปแบบสงสัยไปแล้วเขาโทรบอกแล้วก็กลับมา ไปอาจจะไปไม่ถึงแบบนี้ไปแบบ รอยขีดนครพนมกับสกลนครแบบนี้นะ
ไปจริงแต่ยังไม่ถึงจุดหมายเหรอคะ
ครับประมาณนั้นแหละ อาจจะเขาโทรไปบอกแล้วก็กลับมานะ
ฟังข่าวมากๆก็รู้สึกงงๆเนาะผู้ใหญ่มันอันไหนจริงอันไหน
ก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรข่าว
ไม่รู้ว่าจะตามข่าวช่องไหนคะตอนนี้
ครับ อมรินทร์กับไทยรัฐครับที่เกาะติดอยู่ในพื้นที่
แล้วจริงไหมคะที่ผู้ใหญ่ที่แม่น้องเขาเคยตัดพ่อตัดแม่ ตัดคนชื่อก่อนไอ้ที่น้องเสียชีวิตอะค่ะ
เคย
เคย
เพราะว่าเขาทะเลาะกันเรื่องการ ตั้งกลุ่มวิสาหกิจการเลี้ยงหนูนี่แหละ
อืมทะเลาะกันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แล้วผมก็อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาทะเลาะกันผมพยายามไปไกล่เกลี่ยนะเพราะว่าเป็นคนกลางเขาทะเลาะกันเขา พอดีพ่อเขามาหาให้ไป รับฟังเหตุผลทั้งสองฝ่าย เป็นอะไรถึงทะเลาะกันนะ
อืมโหพี่น้องทะเลาะกัน
เพราะว่าต่างคนต่างตั้งกลุ่มแล้วอยาก จะไปกู้เงินมาสร้างฟาร์มหนูอะไรนี่แหละ
โอ้พี่น้องก็ต้องทะเลาะกันรุนแรงเลยใช่ไหมคะถึงต้องพูดคำนั้นออกมาก่อนน้องเสียชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่จนแบ่งฝ่าย จนแบ่งฝ่ายกันสองฝ่าย
อืมแล้วพอหลังน้องเสียชีวิตทำไมแลเขาพี่น้องเขารักใคร่กลมเกลียวกันดีจังเลยคะ
ก็มันไม่รู้เหมือนกันนะก็เหตุผลอะไรก็ไม่รู้เขา
อืมอืม
มันน่าคิดหลายอย่างนะครอบครัวนี้ไม่รู้เขา เป็นอะไรแต่เป็นคนที่นิสัยน่ะทางลูกทางอะไรน่ะ รักลูกไม่เท่ากันน่ะตามที่ผมสังเกต
อ๋อ อ๋อ ก็คือ
ถ้าใครมี เงินมีทองด้วยก็ จะรักคนนั้นมากกว่าเพื่อน
รักแม่น้องมากกว่าป้าแตน <laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
พ่อแม่อย่างนี้ก็ยังมี
อย่างนั้น อย่างนั้นแกยิ่งไม่ว่าอะไรเลยเพราะว่าเขามีฐานะเยอะ
อื
แกก็พึ่งพาอาศัยเขาครับ
ม อืมเขาแบ่งชนชั้นวรรณะด้วยฐาน ด้วยเรื่องเงินทองเนี่ยนะจ๊ะผู้ใหญ่
ใช่ ใช่
อืม
คือคนตามกองอ่ะลูก
ทำไมนะคะ
เป็นคนที่ รักลูกไม่เสมอกันแหละครับบอกใคร ใครว่ายังไงแกไปว่าอย่างนึง กับคนนั้นจะไปว่าอย่างนึงกับคนนี้นะ
อืม
กับลูกแต่ละคนนะ
จ้ะ
ปากพูดอีกอย่างหนึ่งใจคิดไปอีกอย่างหนึ่ง
อืม แล้ว กับนัทที่แกทำกำแพงกั้นไม่ถูกกันล่ะคะ เพราะว่าพี่ที่ร่วมบริจาคกับลุงพลนะคะที่บ้านที่เขาอยู่ขอนแก่นเขาบอกว่าแต่ง4 เดือนแล้วก็เลิกขโมยหนูนะชายเขามีฟาร์มหนูอะค่ะแล้วปลอมเฟซเข้าไปด่าเขาเหรอคะ
อืม อืมอืม อันนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่า เขาเคยหย่ากันนะแต่ก็หนูมาจริงๆหนูมาประมาณ200ตัวมั้ง
อืมขโมยมาเลยเหรอคะ
เอามาจากขอนแก่นนะ เพราะเขาไปคุยกันแล้วเขาก็มาเลย แต่ว่าแล้วแกมาพูดกับชาวบ้านว่า แกใช้หนี้ให้พ่อตาหมดแล้วเป็นล้านแล้วพ่อตาทิ้งเศษหัวทิ้งทีนี้ แกมาพูดกับชาวบ้านนะ
อืม
แกก็เลยไม่มีอะไรจะเอาก็เอาหนูนั่นแหละมาแกว่า
อืม
หนูมาก็ไม่ได้บอกใครก็เอามาเลยเหรอ
เอามาประมาณกี่ตัวนะคะผู้ใหญ่
ประมาณ200ตัวมั้ง
โอ้คงจะขายได้เยอะเหมือนกันนะคะน่ะ
เยอะถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็พูดละ เยอะเหมือนกัน 3-4 พัน
อืม <coughs>
ผู้หนึ่ง จากเท่านี้มาจริง
ค่ะ
เพื่อนี้ปิดบังอะไรผมไปถามทำเป็นความลับเป็นอะไร
ในกระทั่งผู้ใหญ่แนะนำเขายังไม่ฟังผู้ใหญ่เลยโกรธผู้ใหญ่ซะอีก
เขาก็ไม่อยาก ครับ ครับ ว่าผมไปจุนจ้านว่าผมยุ่งเรื่องเงินเรื่องคำแต่ที่จริงผมไม่อยากได้ดอกเงินที่เขาท่านมา มันเราอยากให้ทำเป็นเอกสารให้มันถูกต้องตาม ระเบียบบางทีเขาถามมาเราก็ชี้แจงได้นะวันนั้นวันนั้นนะ มาเท่านั้นเท่านี้นะ ถ้าทำบันทึกไว้นะ
ทีนี้ก็เลยไม่มีใครทราบยอดจริงๆที่เขาได้รับเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่
ผู้ใหญ่ไม่ได้ยินแว่วๆมาจาก นะบ้างเหรอคะว่าเขาได้รับมายอดเท่าไหร่เขาคุยกันไหมคะในบรรดาพี่น้อง
ก็เกือบ3 ล้านนั่นแหละได้ยินแว่วๆนะ
เกือบ3 ล้าน
ครับแต่แกเผยบัญชีของแกออกมาเนี่ยมีแสนกว่า140,000นี่แหละประมาณนี้แหละ
อืม ค่ะ
แต่ตำรวจนะเผยมาทางผู้ว่าก็รู้นะคือว่า แม่น้องก็ได้เยอะแล้วพอปิดบัญชีแล้วตั้งแต่ผู้ว่ามาทีแรก
แล้วตอนนี้เขาปิดยังคะ
ไม่ได้ปิดนะเพราะว่าเขา อ้างว่าบัญชีนี้เขาเปิดใช้หนี้ใช้อะไรเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินตลอด
อืม
แต่ทางในเขาคงจะรู้เหรอทางผู้ว่าทางนั้นเพราะว่าเขาสามารถใช้อำนาจตรวจสอบได้
อืมใช่ไหมคะขอเช็คยอดได้ยอดที่โอนมา
ครับ ครับเพราะว่าเงินบริจาคคนทั่วประเทศผู้ว่ามีหนังสือมีคำสั่งแจ้งธนาคารก็สามารถตรวจสอบได้แหละทางผู้ว่า
ขนาดนี้ 20,000เลย
ขนาด
คนเราฟรี
ทาง ของกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เยอะนะหลายหมู่บ้าน
ค่ะ
รวมกันมา
งานเลย
ชาวบ้านแต่ละหมู่แต่ละหมู่เขารวมกันมาบ้านละ5,000 6,000 8,000 10,000 20,000ก็มี
อืมคนละแวกนั้นด้วยค่ะ
ถ้าเป็นเงินสดที่เขามาให้นะมันก็ ไม่ต่ำกว่า500,000ผมว่า
อืมค่ะค่ะ
เฉพาะเงินสดที่เขามาให้ช่วยเหลือ วัดนั้นวัดนี้มาวัดละหมื่น 20,000มาเกือบทุกวันนะ จนไม่ได้มีเวลาไปหาน้องหรอกวันที่12 13 14แล้วหลังจากพบศพก็
จะดู
มาเรื่อยๆ
ค่ะ
ผู้คนหลั่งไหลมาหา
รถเขาเอาไปหาแล้วไม่ต้องของ
ก็ตอนคนที่มาเยอะๆนั่นแหละผู้ว่านะเธอก็อยากให้ทำบัญชีแล้วผมก็ไปบอกแก เพราะว่าเห็นเงินมันเข้าเยอะไง
อืม
กลัวจะมีปัญหาย้อนหลังก็มีจริงๆอ่ะใช่ไหม
อืมอืม แกเป็นคนแรงที่ผู้ใหญ่พูดอะไรแกก็ไม่ฟังแล้วก็ไม่เห็นหัวไม่เคารพผู้ใหญ่เลยเนาะคะ
ใช่ถ้าเกิดเรื่องมาแล้วค่อยมาหาเรา
อืม
ตกที่นั่งลำบากแล้วมาหาเราปรึกษาเราทีนี้
เคยมาขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่อะไรบ้างไหมคะให้ช่วยปกปิดไทม์ไลน์นู่นนี่นั่นไหมคะ
ไม่เคยทางไลน์นะแต่มาปรึกษาเรื่องตำรวจไปสงสัยคนนั้นคนนี้ไปแจ้งความแจ้งอะไรได้ไหม ผมก็แนะนำไปการสงสัยนะสงสัยได้ แต่คุณไปยัดเยียดให้ใครนะมันไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีหลักฐานผมว่า
ค่ะ อืม
ถ้าสงสัยนะสงสัยได้หมดแต่ ซึ่ง ครับ หลังๆนะเดือนแรกนะชาวบ้านผู้ที่ถูกสงสัยนะ ที่แม่น้องสงสัยนะเขาโกรธเขาเกลียดแม่น้องมากเลยนะเพราะว่ามัน อยู่บ้านเล็กๆเนาะ
ค่ะ
ค่อยค่อยอาศัยกันนะแต่ทีนี้มาสงสัยลูกเขาแล้ว ตำรวจมัน จับไปทีละคนสองคนนะไปตรวจ DNA ไปตรวจอะไรแต่ละวันนะ พ่อแม่เขาก็ไม่พอใจ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าแม่เขาสงสัย
ค่ะ
ถ้าพ่อแม่เขาไม่สงสัย ตำรวจก็ไม่มาเอาหรอก
อืมค่ะค่ะ
เขาจะวางไว้เลยเขาสงสัยใครที่แรกกัน1 2 3 4 5เนี่ยเขา แม่น้องจะดีรายชื่อไว้เลยแล้วก็ให้เจ้าที่ตำรวจมาตรวจ DNA มาจับเอาไป สอบปากคำไปเค้น
อืม
บางคนก็5-6 รอบนะไปสถานีตำรวจ
ก็แค่นั้นที่คือมาขอคำปรึกษาผู้ใหญ่แต่ว่าไม่ได้ให้ช่วยปกปิดไทม์ไลน์หรือว่าปิดความจริงหรือผู้สื่อข่าวอะไรใช่ไหมคะ
ครับครับ
ถือว่าเป็นคนฉลาดคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ฉลาด
โอ้ฉลาดสุดยอดเลยแหละ
อืม
เวลาอยู่กับโทรศัพท์ตลอด10 นาทีลงเฟซ10 นาทีลงเฟซ
<laughs> ค่ะ
ใครว่าแกมาแก ตั้งเฟซ ไลน์กลับคืนเลย
อืม
สดิ้งก็ไม่ใช่ย่อยนะตรวจดูเฟซดูอะไรกัน
อืมแล้วตัวผู้ใหญ่เองได้เล่นเฟซบ้างไหมคะเนี่ย
ลูกสาวแกก็ไม่ใช่ย่อย อะไรครับ
ตัวผู้ใหญ่ได้เล่นเฟซไหมคะ
ไม่ครับไม่
อืมเขาก็คงจะเช็คข่าวตามข่าวตลอดใช่ไหมคะเนี่ยแม่กับลูกเขา
ครับ
เพราะตอนนี้หนูก็นอนไม่หลับอะค่ะวิเคราะห์คดีแบบพวกเป็นพวกเมียฝรั่ง ชุมชนเมียฝรั่งที่เขาแบบเมาท์มอยกัน
เออ
แต่ใครก็ไม่รู้ดีเท่ากับคนในพื้นที่ซึ่งเป็นผู้ใหญ่หรือพ่อ ที่คน <coughs> ผู้ใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่จะบอกว่าไม่ใช่ที่เกิดเหตุ <laughs> ก็ไม่ใช่ อืมค่ะ แม่พูดไม่หมดแล้วกล่าวหาลุงพลทีนี้คนไทยเราก็เลย
สงสารลุงพลเพราะว่าเห็นแกทำทุกอย่างเพื่อน้อง
ค่ะ
ทุกวันนี้เขาก็มาให้กำลังใจลุงพลทุกวัน
ส่วนตัว แล้วส่วนตัวผู้ใหญ่กับลุงพลนี่
เมื่อวานในรถ
ยังไงกันบ้างคะโอเคดีไหมคะหรือว่า
โอเคโอเคเพราะว่าแกก็เป็นคนอุปนิสัยดีนะ
ค่ะ
เรียกใช้อะไรก็ไป แล้วเป็นคนจิตอาสาด้วยนะ
อืม
กรรมการหมู่บ้านเป็นกรรมการกองทุนจิตอาสา
อืมค่ะ
เป็นกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนกกตูมด้วย ประธาน
อืม
เป็นอะไร แกทำงานเพื่อสังคมดีดีมากเลยถ้าแกว่างวันไหนแก จะตั้งใจไม่ไปเลย
อืม
ถ้ามีการอบรมเพื่อชาวบ้านมีเศรษฐกิจพอเพียงอะไรอย่างนี้แกจะอาสาไปเป็นคนแรกเลย
ดูหน้าตาแกก็ซื่อๆนะคะเวลาแกคุยคิ้วแกไม่ขมวด เหมือนแม่น้องเลยอะค่ะ
ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าผมจะไปคุกคีไปอะไรให้กำลังใจอยู่กับนั่นก็มันก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราเป็นคนกลางอะ
คือณตอนนี้ผู้ใหญ่อยู่ตรงกลางไม่ได้เอนไปฝั่งแม่หรือฝั่งลุงพลใช่ไหมคะ
เราคนพุทธ ใช่ไปก็ไปลึกๆก็เราไม่แสดงอาการนะ
แต่ลึกๆคือ
เราก็อยู่แบบ
ค่ะ
เราก็อยู่ แบบสบายนะเราไม่ต้องไปฝั่งโน้นฝั่งนี้เราอยู่ ถ้าเราไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปุ๊บมันกระแสสังคมเขาก็โจมตีผม
เข้าใจค่ะเข้าใจ
ครับ
ค่ะ เออ เมื่อไหร่จะจบวันนี้วันสุดท้าย <laughs> ตามรุ่นกันต่อไปค่ะ